สวัสดีค่ะ
เทียบช็อตต่อช็อต เกมรักทรยศเวอร์ชั่นไทยกับเวอร์ชั่นเกาหลี กระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะสำหรับรีเมคเรื่องดัง อย่างเกมรักทรยศทางช่อง 3 นำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซีย ทันชนกกูด ซึ่งเป็นผลงานรีเมคมาจากซีรีส์เรื่องดังของเกาหลี โดยหลังจากที่เวอร์ชั่นไทยออนแอร์แล้วก็ทำแฟนๆชมไม่ขาดสายเลยค่ะว่าสนุกมาก ล่าสุดเพจหยุดเผือกไม่ได้จริงๆ ก็ได้ทำภาพเทียบแบบช็อตต่อช็อตของเวอร์ชั่นไทยกับเวอร์ชั่นเกาหลี ซึ่งบอกเลยว่านักแสดงนำของไทยอย่างพี่แอน ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยจริงๆค่ะ เพราะเล่นได้ดีมาก แถมยังถ่ายทอดซีนอารมณ์ถ่ายทอดออกมาได้ดีสุดๆ โดยเฉพาะซีนเปิดท้ายรถแล้วรู้ว่าผัวมีเมียน้อย แถมคนรอบข้างก็รวมหัวกันโกหก ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดี และทำให้เห็นถึงความเจ็บปวดได้ดีไม่แพ้เวอร์ชั่นเกาหลี รวมถึงฉากอื่นๆ ก็สามารถทำออกมาได้ดีมาก เอาเป็นว่าจะมีฉากไหนที่สนุกและโดนใจคนดูอีกบ้างนั้น ก็ต้องรอติดตามกันทุกวันพุธพฤหัสบดีทางช่อง 3 ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ